cef.co.th Facebook และ Line @ClassicAusiris หรือโทร 026180630 สนใจเปิดบัญชีกับผู้เชี่ยวชาญด้าน TFEX ได้ที่ เว็บไซต์ cef.co.th Facebook และ Line @ClassicAusiris หรือโทร 026180630 สนใจเปิดบัญชีกับผู้เชี่ยวชาญด้าน TFEX ได้ที่ เว็บไซต์ cef.co.th Facebook และ Line @ClassicAusiris หรือโทร 026180630 สนใจเปิดบัญชีกับผู้เชี่ยวชาญด้าน TFEX ได้ที่ เว็บไซต์ cef.co.th Facebook และ Line @ClassicAusiris หรือโทร 026180630 สนใจเปิดบัญชีกับผู้เชี่ยวชาญด้าน TFEX ได้ที่ เว็บไซต์ cef.co.th Facebook และ Line @ClassicAusiris หรือโทร 026180630 สนใจเปิดบัญชีกับผู้เชี่ยวชาญด้าน TFEX ได้ที่ เว็บไซต์ cef.co.th Facebook และ Line @ClassicAusiris หรือโทร 026180630 สนใจเปิดบัญชีกับผู้เชี่ยวชาญด้าน TFEX ได้ที่ เว็บไซต์ cef.co.th Facebook และ Line @ClassicAusiris หรือโทร 026180630 สนใจเปิดบัญชีกับผู้เชี่ยวชาญด้าน TFEX ได้ที่ เว็บไซต์ cef.co.th Facebook และ Line @ClassicAusiris หรือโทร
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Gold Insight ในค่ำคืนวันที่ 2 นะครับ เมษายน พ.ศ. 2564 นะครับ ก็เป็นวัน Good Friday ปรากฏว่า ตัวเลขเศรษฐกิจประกาศนะ แต่ทองเนี่ยตลาดสหรัฐปิดนะครับ ก็ไม่วิ่งนะครับ ผมก็เห็นเท่านี้ นะครับผมในตัวของทองคำทางนี้เนี่ยทองคำในประเทศของเราที่เป็นตัว Gold Online Future นะครับ ก็ปรับตัวลงมาเนี่ย2เหรียญนะครับ ถามว่าวันจันทร์เนี่ยมีโอกาสที่จะเห็นราคาทองคำร่วงลงไหม ผมว่า มีโอกาสสูงครับ เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าตัว Non-Farm ที่ออกมาเนี่ยเป็นการขยายตัวมากที่สุดนะครับในรอบ 8 เดือนนะครับของ Non-Farm นะ แต่ที่ประมาณ 916,000 รายนะครับ จากเดิมเนี่ยเดือนก่อนก็อยู่ที่ 379,000 รายนะครับก็ แล้วก็ทองอย่าเพิ่งเข้านะ เพราะทรงนี้มันไม่ขยับแน่นอนนะครับผมคืนนี้นะ ก็อย่าเพิ่งเข้าสถานะนะครับ โอเค ค่อยมาวางแผนกันต่อวันจันทร์นะครับ ผมในตัวของทองนะ ทองทุกอย่างตอนนี้งดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ส่วนใครที่ลงทุนในตัวของGoldFuture Series J21 นะตอนนี้เองเนี่ยต้องวาง stop นะครับ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยGoldFuture เขาปรับ เหนือ1ตัวที่1นะครับ จุดที่1ก็คือ 5,610 บาทได้นะครับผมก็โดน stop นะรอบนี้โดน stop ไป100กว่าบาทนะครับผมก็เกือบเกือบหลักพันแหละนะครับเพราะคูณ10แล้วมันพันกว่าบาท นะครับผมขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ไม่เข้าสถานะเพิ่มนะสำหรับตัวของทองคำ ก็ราคา spot ไม่ค่อยวิ่งวันนี้นะครับ Good Friday ก็เลยทำให้ภาพรวม มันยังไม่ได้เห็นขนาดนั้นนะครับแต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันค่อนข้างดีนะ ในมุมของเรานะครับ โอเคทองคำอย่าเพิ่งเข้านะครับผมส่วนตัวอื่นนะครับ silver นะตอนนี้เองก็ silver ก็เหมือนกันนะครับก็ไม่ได้วิ่งอะไรก็ stop ยังมองที่เดิมนะก็คือ25เหรียญ20 เซนต์ส่วน Silver Online Future CDM 21นะตอนนี้เนี่ย stop ก็อยู่ที่25เหรียญ40 เซนต์นะครับผม ขณะที่ค่าเงินบาท นะตอนนี้ค่าเงินบาทก็ rebound ขึ้นไปครับใครที่ long ค่าเงินบาทอยู่ก็ สามารถที่จะ hold long ได้นะครับเพราะค่าเงินบาทเองเนี่ยเรามองกันแล้วว่าถ้าไม่หลุด31บาท9สตางค์ยังคงไปต่อนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ค่าเงินดอลลาร์มันกลับมาแข็งเรื่อยๆหลังจากที่ Nonfarm เนี่ยประกาศออกมาค่อนข้างดี นะครับก็มีการ rebound ขึ้นมานะสำหรับตัวของดอลลาร์ โอเคไปที่ยางกันสักนิดนึงนะครับยาง rebound ขึ้นมาเมื่อวานเราแนะนำทำกำไรไปแล้วนะครับช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งเข้านะรอความชัดเจนตรงที่248นะครับถ้าทะลุ248กลับเป็นขาขึ้นครับแต่ถ้าโซนนี้อย่าเพิ่งเข้านะครับมองเริ่มเป็น sideway นะครับผม ในส่วนตัวของเซ็ต นะครับผมวันนี้ขึ้นไป test 1,606 จุดนะครับก็ไม่ผ่าน ปรับลงมาเป็นวันที่2นะครับผมก็ test ไป เมื่อวาน test รอบนึงวันนี้ขึ้นไปเหนืออีกนิดนึงนะครับภาพรวม ยังดูเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่า มาตรการเศรษฐกิจก็ดีแล้วก็ สหรัฐเองก็มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะครับทั้งนี้เนี่ย เซ็ตบ้านเรายังมีโอกาสที่เห็นปรับขึ้นได้อยู่จากการประกาศงบนะครับของไตรมาสที่1ของเราเนี่ยแหละนะครับก็น่าจะดีน่าจะเริ่มหลังสงกรานต์นะครับก็เป็นปัจจัยที่น่าจะเข้ามาบวก นะครับต่อตลาดการลงทุนหรือตลาดหุ้นนั่นเองนะครับก็ยังคงไปต่อแล้วก็ stop นะตอนนี้ของตลาดการลงทุนหรือเซ็ตเนี่ยผมมองว่าจุดเปลี่ยนแนวโน้มนะครับผมอยู่ที่ 1,587 นะครับถ้าหลุดเป็นขาลงนะครับผมต้องระวังตรงนี้ดีๆนะ 1,587 ครับ ส่วนในตัวของ Set 50 Future วันนี้เราแนะนำทำกำไรนะครับใน CDM 21 ก็ ทำกำไรได้นะครับผมก็ไม่เข้าเพิ่มนะก็ทำกำไรแค่นี้พอนะครับ stop เนี่ยจากเดิมที่ให้ไว้โซนแถว955 ตอนนี้ขยับมาเป็น 965 นะครับไม่เข้าเพิ่มนะใครมีของอยู่ก็ทำกำไรนะครับ โอเค อ่ะ ครบถ้วนโอ้โหนี้พูดเร็วเลยเพราะว่าทองมันไม่ได้มีอะไรมากเนาะนะครับก็เลยพูดเร็วเป็นพิเศษนะครับอ่ะ มาดูคำถามกันนิดนึงนะครับผม ก็ นะครับสวัสดีครับคุณทัศนศิลป์นะครับผมแล้วก็ คุณจิ๋วนะครับสวัสดีค่ะนะครับคุณเจนสวัสดีค่ะแล้วก็คุณทัศนศิลป์นะครับถามหุ้นมาทั้งหมด1 2 3 4 5 6 6ตัวนะครับ6ตัว มาดูที่ตัวแรกก่อนชิโนไทยนะครับ ชิโนไทย นะครับชิโนไทยภาพนะตอนนี้สิ่งที่เรากังวลนะครับผมก็คือว่า มีโอกาสที่1ก็คือเขาจะกลับมา sideway ในกรอบโซนของ 15.30 บาทนะครับผมแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเห็นการติด 16.30 บาทนะครับผมในกรอบบาทหนึ่งตรงนี้มีโอกาส sideway นะครับผมถ้าในมุมผมเองเนี่ยสามารถเล่นใน sideway นี้ได้นะครับก็จะซื้อเนี่ย15.70 บาทได้ stop 15.30 บาท นะครับผมก็เล่นเป็น sideway ครับด้านบนก็ 16.30 บาทหรือ16 บาท นะครับในตัวของชิโนไทยหรือสเต็กนั่นเอง นะครับ มาที่ ตัวที่2กันกุลนะครับกันกุล โอ้โหวันนี้ไปต่อนะครับกันกุลทดสอบ4บาทครับถ้า ถามผมว่าจะเข้าเพิ่มไหมผมว่าอย่าเพิ่งเข้า รอการทะลุ4บาทครับถ้าเขาสามารถทะลุได้จริงๆเนี่ยยืนเหนือได้ค่อยเข้านะครับแล้วก็ใช้ stop เนี่ยโซนของ3.90 บาท นะครับสำหรับกันกุลนะก็รอเป็นฝั่งรองนะครับ โอเค แล้วก็ AI นะครับผม AI นะครับโอ้โหทะลุค่อนข้างแรงเห็นข่าวบวกอยู่ นะครับก็ถ้าในมุมผมมาตอนนี้ซื้อไม่ทันแล้วนะครับผมก็ไล่ไม่ทัน นะตอนนี้เองเนี่ย ไม่แนะนำเข้าสถานะครับหรือ คือผมมากังวลกับการแต่มันขึ้นไปค่อนข้างแรงนะแล้ว volume มาเดี๋ยวผมขอดู volume สะสมสักนิดนึง นะครับ โอ้โหมันเยอะที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับสำหรับ AI เยอะที่สุดเขาเคยมีมา พอมันเยอะอย่างนี้แล้ว จริงๆมันน่าเสี่ยงเข้านะ คือถ้าเกิดเสี่ยงเข้านะครับถ้าสมมติเสี่ยงเข้านะก็แนะนำแถว3.20 บาทแล้วก็ stop เนี่ย2.90 บาทครับนะครับผมแล้วก็ run trend ยาวๆนะถ้าเกิดย่อลงมาได้ของก็ดีครับ นะครับผมแล้วก็มี AIC AIE นะครับ AIE ก็ไปด้วยกันหนอมถือ โอเคภาพรวมของ AE นะตอนนี้เองเนี่ยถ้าจะเข้านะครับแนะนำตรง2บาท20 ตังค์นะครับ stop ก็2บาทถ้วนๆ นะครับผมเป็นการย่อซื้อนะครับถ้าจะไล่ไม่แนะนำครับ KBank นะครับผม KBank นะตอนนี้มองเป็น sideway ครับในกรอบ143ถึงด้านบน153ครับอยู่ในกรอบ10บาท นะครับถ้าย่อแถว145 43 145 44นะครับน่าสนใจ stop ก็43ครับด้านบนก็มองเป็น 1,000 เอาครับ150 153ครับ KBank ก็เล่นเป็น sideway นะครับ ก็ตัวของ KBank เองเนี่ยน่าจะได้อานิสงส์มากที่สุดสำหรับการประกาศงบในรอบนี้นะครับผมก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจ นะครับ โอเค แล้วก็ GFPT นะตอนนี้ GFPT มองเป็น sideway ครับในกรอบด้านบนก็12บาท60ด้านล่าง11บาท80ถ้าจะซื้อ12บาทได้ครับ ด้านบนก็12บาท80 stop บริเวณ11บาท80ครับ นะครับผม มองเป็น sideway แล้วก็คุณเจนถามเป็นโซล่านะครับน่าจะถือ long ทั้งหมดเนาะ น่าจะมีของ นะครับโซล่าถ้ามีของ มีของหรือไม่มีของนะครับก็ stop อยู่ที่ บาท97ครับแล้วก็จุดเข้าเนี่ยบาท10ตังค์นะครับผมถ้าจะเข้าใหม่นะหรือจะเก็บของมาบาท10ตังค์นะครับทรงก็ยังสวยอยู่ นะครับผมแล้วก็ ALT ภาพระยะกลางดูเป็นขาขึ้นนะทะลุขึ้นมาได้ถ้า ALT เนี่ยจะซื้อก็สามารถซื้อได้บาท26เลยครับ stop ให้บาท20นะครับผมสำหรับ ALT นะก็ดูค่อนข้างสวยครับ เป้าด้านบนก็3บาท40ครับ นะครับ โอเค CCET นะครับผม CCET โอ้โหเฮ้ยแต่ CCET ตอนนี้ไม่ค่อยสวยนะณตอนนี้เขาจะกลับเป็นขาลงอะครับหลังจากเขาไม่สามารถผ่านในโซนของ แถว2บาท46พอไม่ผ่านเสร็จปั๊บกลับลงมาหลุด2บาท40ถ้าอย่างเงี้ยไม่แนะนำเข้านะแล้วก็มีของออกมาก่อนนะครับทรงจะเป็นขาลง นะครับไม่แนะนำเข้าเลยวอลลุ่มหายด้วยสวัสดีครับคุณอรุณีนะครับผม แล้วก็ อีกท่านหนึ่งเป็นกลุ่มแบงค์เนาะแล้วก็ IRPC นะครับผม โอเคตัวของคุณประวิทย์นะครับBBL นะตอนนี้ถามว่าถ้าระยะสั้นๆออกมาก่อนครับส่วนถ้าเกิดท่านระยะยาวเนี่ยท่านยังสามารถถือ long ได้นะครับผม stop ก็ให้26ครับ นะครับผม โอเคส่วน KBank อย่างที่บอกก็เป็น sideway ครับในกรอบตั้งแต่143 153ครับยังเป็น sideway นะในตัวของ KBank แล้วก็ IRPC โอ้โหทะลุ4บาท volume เข้า นะครับถ้าในมุมผมเองผมมองว่าถ้าท่านมีของอยู่เนี่ย ก็มีโอกาสเห็น4บาท16หรือ4บาท10นะครับช่วงนั้นก็ทำกำไรครับแล้วก็ ถามว่าเข้าเพิ่มไหมไม่แนะนำเข้าเพิ่มแนะนำทำกำไรอย่างเดียวครับนะครับผมสำหรับคุณประวิทย์ นะครับ แล้วก็คุณจิวนะครับ ทองคำนะครับวันจันทร์ย่อมาซื้อได้ไหม ทองคำแท่งใช่ไหมครับ ทองคำแท่งวันจันทร์ย่อมาซื้อได้ไหม ยังไม่แนะนำครับ นะครับผมเพราะรอดูสักนิดนึงนะครับผมเพราะว่าต้องรอดูเอฟเฟกของ non-farm ที่จะออกมาก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมขอตอบทีวันจันทร์ นะครับผมเพราะตอนนี้ยังไม่เห็นเอฟเฟกนะครับผมแล้วก็คุณซินทรสวัสดีครับ คุณอาริสาสวัสดีค่ะนะครับแล้วก็ มีการติดทองนะครับถ้าสมมติว่าท่านถือ short อยู่นะครับคุณสืบพงษ์นะ ถือ short อยู่ หนึ่งคือ short อยู่ ในตัวของ คือจริงๆอ่ะถ้าถือ short อยู่อะครับเราสามารถทนถือได้อีกหน่อยนึงนะแล้วก็ stop เนี่ยผมขยับเป็นโซนแถว เป็นสิ้นวันนะก็คือ 1,734 ครับถ้า ปิด เหนือกว่าตรงนี้ต้องวาง stop แต่ณตอนนี้ยังไม่ใช่นะครับผมขอฝืนนิดนึงนะครับจริงๆอ่ะถ้าการทะลุ 1,734 มันต้องซื้อไปแล้วนะแต่ว่า ทรงวันนี้มันไม่มี gold spot เข้ามาร่วมไงครับมันเลยทำให้ราคามันเปลี่ยนแปลงน้อยผมขออภัยนะตัวของทอง นะครับก็ stop สิ้นวัน 1,734 ครับนะครับผมแล้วก็ ถามว่า long ถ้าเกิดมีใคร long อยู่แล้ว stop ก็ 1,730 นะครับก็โดนจะโดนไม่เยอะนะครับถ้ารอบนี้ถ้าใคร long หรือ short นะครับผม โอเค อ่ะก็ ผมอ่ะยังมองว่ามีโอกาสที่จะเห็นวันจันทร์มันจะย่อลงมาได้บ้างหลังจากที่ non-farm ประกาศมาดี นะครับ โอเค สวัสดีครับคุณยุพานะครับแล้วก็คุณสวรักษ์นะครับขอ NEX นะตอนนี้นะครับผม NEX ก็ดูทรง มีโอกาสกลับเป็นขาลงครับ ให้เป็นวอลฝั่งรองอยู่ก็จริงแต่ว่า ถ้าเขาหลุด6บาท2 6บาท20 ตังค์อ่ะเป็นขาลง นะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ถามว่าจะซื้อไหมอย่าพึ่งครับรอดูก่อนว่าการย่อลงมาหลุด2บาท20ไหมถ้าไม่หลุดท่านเข้าได้นะครับแล้วก็ stop 6บาทนะครับจะเข้าแถว6บาท20 6บาท25ก็ได้ นะครับผมโอเค คุณสมนะครับขอ ETE ETE โอ้โหภาพหลายตัวค่อนข้างดูดีนะ แล้วก็ ETE เนี่ย volume มันค่อนข้างน้อยครับ ถ้ามีของอยู่ stop บาท78ถ้าไม่มีของที่เพิ่งเข้าครับ นะครับผมแล้วก็ ตัวของ KIAT นะครับ โอเค เกียรติพนาขนส่งนะครับผม แต่ตัวนี้ volume มาเข้าสวยนะ คือถ้าถามว่าเข้าตรงไหนได้บ้าง70ตังค์เข้าได้ครับแล้วก็ใช้ stop 65สตางค์ครับ นะครับผมด้านบนก็ run trend ยาวๆครับ นะครับ มีคุณอิทธิบาทนะครับขอ TMB นะครับผม TMB โอ้โห test อีกแล้วอ่ะ โซน1บาท27อ่ะ ในมุมผมว่าอย่าเพิ่งเข้านะมันชอบ test อย่างเงี้ยแล้ว test งี้ทุกที อันตรายมากๆเลย นะครับถ้าจะเข้าอ่ะ ตอนนี้ระยะสั้นมันเป็นขาขึ้นไม่ใช่ครับแต่ว่าระยะกลางก็เป็น sideway นะในมุมผมอ่ะผมเชื่อระยะกลางมากกว่านะครับผมก็ ยังไม่แนะนำเข้าซื้อครับจะแนะนำซื้อก็ต่อเมื่อการย่อลงมาบาท15บาท10 stop บาท3ตังค์ครับ นะครับผมยังไม่เข้านะพอตรงนี้ high นะครับคุณปอ ถามเป็น AIE อ่ะเมื่อกี้ก็มีคนท่านถามแล้วเนาะนะครับ AIE ก็ ถ้าจะเข้าก็ อย่างที่บอกก็คือ2บาท20ตังค์นะครับแล้วก็ stop เนี่ยให้ที่บาท97นะครับผมหรือซอง2บาทนั่นก็ได้ นะครับผม โอเค นะครับผมคุณหลุยนะครับผม ถามเป็นตัวของ SAK อ่ะ SAK SAK นะตอนนี้ ภาพมันเป็นขาขึ้นนะแต่วอลุ่มไม่ค่อยมี นะครับถ้า ลักษณะเนี้ยไม่แนะนำเข้าครับหรือถ้าท่านมีของอยู่ stop สุดท้ายก็11 บาท นะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Carmel นะครับ Corporation จำกัด นะครับผม Carmel โอ้ขาขึ้นสวยนะถ้าท่านจะซื้อก็ได้ตั้งแต่2.20 บาทครับ stop 2 บาท 10 ตังค์นะครับมองเป็นขาขึ้นครับ นะครับผม โอเคอ่ะครบถ้วนเนาะแล้วก็เดี๋ยววันจันทร์มาคุยเรื่องทองอีกทีเนาะ นะครับว่าผลกระทบจากตัวของ Non-Farm เป็นยังไงบ้างนะครับเพราะตอนนี้ยังไม่ action มาเลย นะครับโอเคครบถ้วนนะครับทุกท่านก็ขอให้โชคดีกับการลงทุนนะครับแล้วก็ ใช้วันหยุดให้คุ้มนะครับผมเสาร์อาทิตย์แล้วก็ถ้าใครหยุด ช่วงของวันจันทร์ด้วยก็หยุด4วันเลยนะครับผมโอเคอ่ะ แล้วก็มีคุณยุพานะครับ JWD ภาพรวม มองเป็น sideway ครับถ้าท่านจะลงทุนก็ กรอบด้านล่างเห็นโซนของ8 บาท 10 ตังค์ด้านบน9 บาท 25ครับถ้าจะเข้าตั้งแต่8 บาท 50น่าสนใจครับ stop 8 บาท 10 ตังค์นะเล่นเป็น sideway นะครับ โอเคครบถ้วนทุกท่านนะครับงั้นก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่นะครับวันจันทร์หน้ากับรายการ Go Insight นะครับงั้นผมฮั่นขอลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนใจเปิดบัญชีกับผู้เชี่ยวชาญด้าน TFEX ได้ที่ เว็บไซต์ cef.co.th Facebook และ Line @ClassicAusiris หรือโทร 026180630